Han kom till mig och jag skulle hjälpa honom.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังเดินทางไปตามหาชายหาดที่เราหากันเมื่อวานแล้วเราหาไม่เจอแล้วแบบคือหลงอยู่บนสะพานหลายรอบมาก นั่นแหละ เราก็ยังไม่หมดความหวังนะคะ มาลุ้นว่าวันนี้เราจะหาเจอไหม
Men det är olika ängsblommor och det är bra för olika saker.
นี่คือ วิวจาก
Men då har de en bonde som är bra på det, så de frågar honom då.
บ้าน ออกไป ถนน ใหญ่ จะ เป็นระยะทางประมาณ สาม กิโล ไปค่ะ หวังว่าวันนี้จะไม่หลงทางอีก
Källare och jaha.
ถึงแล้วนะคะ เราจอดรถไว้ตรงนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายระหว่างทาง เพราะว่าใช้โทรศัพท์ดู จี พี เอส ญาติบอกว่าให้เดินลอดใต้สะพานไป ก็น่าจะถูกทาง หรือเปล่า
We come this way with the car.
Yeah. Why?
Ja, men då får jag parkera där.
ตอนนี้มากุสเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะคะ ว่าหลงหรือเปล่าทางลงคือแบบชันมาก ต้องถอดรองเท้าเดินไม่กล้าใส่กลัวลื่น ถึงแล้วทุกคน ในที่สุดเราก็ตามหาจนเจอ คือตามหาตั้งแต่เมื่อวาน อืม สวยจัง แต่มันไม่มีร่มให้เด็กนั่งเลยอะ สงสัยเราจะต้องไปอีกที่หนึ่ง เพราะเด็กแบบจะนั่งตากแดดทั้งวันก็ไม่ได้ไง อ่ะ เดินขึ้นอีกแล้ว เดินขึ้นเดินลง ก็เดี๋ยวจะไปตามหาอีกที่หนึ่งกัน ให้ชมบรรยากาศบ้านผู้คนบริเวณนี้ ทางตรงนี้ก็คือที่เราเดินขึ้นไปเมื่อกี้แหละ ที่เราจะไปน่าจะอยู่อีกฝั่งนู่นเลย ไกลๆเลยถึงแล้วนะคะ เดินมาจากเมื่อกี้ตรงที่เราไปเมื่อกี้อ่ะก็ประมาณกิโลหนึ่ง ไม่ไกลเท่าไหร่ จริงๆตรงนี้ก็สวยใช้ได้เลยอ่ะ มีแบบมีชายหาด มีร่มไม้ให้นั่งด้วย เด็กอึดมาก ไม่มีงอแงเลย เด็กก็ตื่นเต้นดีใจที่ได้ออกจากบ้านมาเจอพบปะผู้คน มีเด็กแฝดสองคนเขาแบบนั่งอยู่ข้างๆใช่ไหม แล้วแบบจะคลานไปหาเขาตลอดเลยอะ ต้องคอยตามจับไว้ นั่น มองเขาอีกแล้ว จะไปอีกแล้ว ไปไม่ได้หรอก คือง่วงแล้วนะ แต่ว่าไม่ยอมนอน กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กำลังจะดินเนอร์กันใต้ต้นแอปเปิล กินปลาที่เหลือจากเมื่อวาน
Ja.
เจ้าของบ้านกำลังจะพาไปดูว่า เอ่อ ที่เราอยู่ที่เนี่ยระหว่างที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่อะ เราต้องทำอะไรบ้าง นี่กำลังจะพาไป เอ่อ นับแกะ
Knogen i. Men lite så det de hinner och.
เฮ้ย เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักมาทำกับข้าวกันนะคะ มีตากล้องตามไปด้วย พามาดูตู้เย็นธรรมชาติของคนสวีเดนค่ะ
Låse upp. Som öppna en vanlig dörr. Det är lite storage. Det blir, du vet, det blir lite kallt.
Ja, det var jättebra, man behöver inte kylskåp.
Nej.
Behöver ligga alla i kylskåp.
Luktar som till katt.
เป็นห้องเก็บของที่อยู่ใต้ดิน ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ใช้แทนตู้เย็นได้เลยค่ะ เป็นวิธีการเก็บอาหารแบบคนสมัยก่อนสมัยที่ยังไม่มีตู้เย็น มีเจ้าเหมียวตามมาด้วย แมวตัวนี้แหละเอลิซาคลานตามทั้งวันเลย
Allt det här är tomater i alla fall.
หืม
Men jag tror att det där kanske är någon annan sort. De hade många olika sorters tomater. Fast de är inte klara alls.
มะเขือเทศนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุก
Här är gurkor. De har tagit in jättemånga. De sitter där och här hänger.
แตงกวาลูกใหญ่มาก เมื่อวานมาเก็บไปสี่ห้าลูก
Ja.
มากุสจะเก็บผักไปทำสลัด คือมีพร้อมทุกอย่างไม่ต้องไปตลาดเลย
De där kan du äta. Det är, undrar om inte det där är...
มากุสก็ไม่รู้นะคะว่ามันคือลูกอะไร แต่ว่าบอกว่ากินได้ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ชื่อภาษาไทยปุ๊กไม่รู้อะ แต่ภาษาสวีเดนมันคือ อ่า röda vinbär มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ
Ja, jag vet inte vad det är. Det här är sån här balsam. Det är sån här grå. Och det här vanligt.
นี่คือสลัดนะคะ
Hela och sen här sitter potatisen under.
ต้นมันฝรั่งนะคะ ถ้าจะกินก็มาขุดได้เลย คือที่นี่เขาจะกินมันฝรั่งกับพาสต้าเป็นอาหารหลักนะ เขาไม่ได้กินข้าวเหมือนที่บ้านเรา แต่ตั้งแต่มากุสกลับมาจากเมืองไทยก็กินข้าวเป็นอาหารหลักแล้วตอนนี้ อันนี้คือต้นแครอทไม่เคยเห็น ดีมากเลยอะ แบบอยากจะกินก็ลงสวนมาขุดกินได้เลย
Det är bara mamma som är lite, men ni ser det.
Gubbe.
Det här är som en stad.
สตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าสงสัยเขาจะเก็บกินไปหมดแล้ว มันแบบไม่ไม่เหลือลูกแล้วอะ
Mm, ska ta en bild, vi får plocka någon gång så vi plockar lite morötter.
นี่ คือผักที่เราเก็บกันได้จากสวน เราจะเอาไปทำสลัดกันนะคะ นี่คือบรรยากาศของชนบทหรือว่าบ้านนอกที่สวีเดนนะคะ ขาวๆนั่นคือหญ้าเขาจะเก็บไว้ให้สัตว์ตอนช่วงหน้าหนาว เดี๋ยวพาไปเดินเล่นชมวิวแถวนี้กันนะคะ เด็กง่วงแล้ว จะเดินให้เด็กหลับ ไม่รู้จะหลับไหม ตอนที่เรามาถึงเจ้าของบ้านเขายังไม่ไป เรานอนที่บ้านหลังนี้กันนะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ บ้านรับแขก คือบ้านแต่ละหลังอยู่ห่างกันมาก นี่แบบเดินมาตั้งไกลเพิ่งมาเจออีกหลังนึง แต่ละหลังก็จะแบบเขาเรียกอะไรอะ มีแบบที่แบบกว้างๆเยอะๆ เขาก็จะทำแบบทำสวนทำฟาร์มอะเนาะ บ้านหลังนี้น่าจะเป็น มีอะไรอะ ฟาร์มวัว ทางก็เป็นลูกรังนะคะ ไม่มีคอนกรีตแบบชนบทที่แท้ทรู ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือทางไปนานะคะ ไหน Han måste förstå på semester. มาร์คุสบอกดิฉันว่าอย่าถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาอายคน อายใครที่มันอยู่กลางป่าเธอมันไม่มีคน เราเดินมาเจอลำธารเล็กๆ เล็กมากจริงๆ แทบจะไม่มีน้ำอยู่แล้ว เด็กหลับไปแล้วนะคะ คือแบบคงหลับเพลินเพราะว่ามันเป็นทางลูกรังแล้วเวลาเราเดินมันก็จะสั่นไง หลับสบายเลย ทุกคนเราเดินมาเจอราสเบอร์รี่ โชคดีมากเดี๋ยวจะต้องเก็บกลับไปกินที่บ้าน เด็กชอบกินซื้อกล่องหนึ่งอะแพงมาก นี่คือที่เราเก็บได้นะคะ โชคดีที่ใส่หมวกมา ก็เลยได้เก็บใส่หมวก ตรงนั้น ตรงนั้นเมื่อกี้ที่เราเก็บ เด็กกำลังจะกินข้าวเย็นนะคะ นั่งกินข้าวเย็นแล้วก็ชมวิวทุ่งไปด้วย Är det gott? Så, duktig! Oj, det blåsa!
วันนี้จบคลิปแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เอลิซาจะพาไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ